ยกมือของคุณขึ้นมานะครับ แล้วดูว่านิ้วนางของคุณยาวกว่านิ้วชี้หรือเปล่า ถ้านิ้วนางของคุณนะครับ ยาวกว่านิ้วชี้ บ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ครับ ส่วนมากเลยนะครับ คนที่นิ้วนางยาวกว่านิ้วชี้เนี่ยนะครับ จะเป็นคนที่หน้าตาดี บุคลิกดี ที่สำคัญเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นคนที่สามารถใช้คำพูดคำจาในการดึงดูดคนได้ดีนะครับ หรืออาจจะสามารถใช้คำพูดในการโน้มน้าวคนจูงใจคนเก่งด้วยก็ได้ครับ ที่สำคัญเนี่ยนะครับ เขาถือว่าเป็นคนที่มีหัวในการวางแผนงานดีมาก ถ้างานที่เขาทำเนี่ยนะครับ ไม่สามารถประสบความสำเร็จตามที่เขาหวังได้ เขาก็พร้อมนะครับ ที่จะลุกขึ้นมาสร้างให้มันเป็นจริงครับ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคอะไรแบบง่ายๆเด็ดขาดเลย ที่สำคัญเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นคนที่มีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมาก ถ้าสิ่งที่เขาทำเนี่ยนะครับ ไม่เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ เขาก็มักจะมีแผนสองอยู่เสมอครับ และที่สำคัญนะครับ คนที่มีนิ้วนางยาวกว่านิ้วชี้เนี่ย เขามักจะตั้งเป้าหมายชีวิตของเขาเนี่ยไว้สูงก่อนเสมอ จากนั้นค่อยมาดูกันว่าเขาจะสามารถทำได้ดีแค่ไหน เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียเลยนะครับ บอกตรงๆเลย และที่สำคัญเนี่ย เป็นคนที่พร้อมเผชิญหน้ากับปัญหาและอุปสรรค